ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th โดยทีมข่าว สวทเบตง
นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ติดตามโครงการก่อสร้างท่าเรือสำราญขนาดใหญ่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังลงพื้นที่อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อติดตามโครงการสำคัญและหารือแนวทางการแก้ไขปัญหาตามข้อเสนอของทุกภาคส่วนในพื้นที่โดยจุดแรกติดตามโครงการก่อสร้างท่าเรือสำราญขนาดใหญ่โดยนายกรัฐมนตรีรับปากพร้อมผลักดันโครงการอย่างเต็มที่เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่พี่น้องชาวเกาะสมุยพร้อมเสนอให้เพิ่มสนามบินน้ำเพิ่มอีกด้วยนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและคณะได้เดินทางถึงบริเวณแหลมหินคมตำบลตลิ่งงามอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งเป็นโครงการก่อสร้างท่าเทียบเรือสำราญขนาดใหญ่เพื่อรับรองเรือสำราญขนาดใหญ่นายกฤษเพชรชัยช่วยอธิบดีกรมเจ้าท่าได้บรรยายสรุปว่าโครงการก่อสร้างท่าเทียบเรือสำราญขนาดใหญ่เริ่มโครงการตั้งแต่ปี 2558 โดยมีมติคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้กรมเจ้าท่าเป็นหน่วยงานรับผิดชอบและในปี 2563 กรมเจ้าท่าได้ว่าจ้างที่ปรึกษาดำเนินการศึกษาและวิเคราะห์การให้เอกชนร่วมลงทุนระยะเวลาการเสนอโครงการปี 2567 ถึง 2570 การลงทุน 6,415 ล้านบาทใช้พื้นที่ก่อสร้างประมาณ 48 ไร่มีอาคารและที่จอดรถถนนสะพานขึงยื่นลงทะเลอาคารผู้โดยสาร 3 ชั้นและท่าเทียบเรือเฟอร์รี่และเรือยอชต์ซึ่งรองรับนักท่องเที่ยว 180,000 คนต่อปีรองรับเรือสำราญได้ 120 เที่ยวเรือต่อปีคาดการรายได้ของโครงการ 30 ปีมูลค่า 8,500 กว่าล้านบาทนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าพร้อมผลักดันโครงการนี้อย่างเต็มที่และเสนอให้มีท่าเรือสำราญท่าเรือยอชต์ท่าเรือเฟอร์รี่สนามบินน้ำจะต้องใช้งบประมาณ 12,000 ล้านบาทเพื่อให้เครื่องบินจากเกาะสมุยเกาะเต่าเกาะพะงันสามารถขึ้นลงได้ครบวงจรเป็นของขวัญปีใหม่แก่ชาวเกาะสมุยทั้งนี้หากโครงการดำเนินแล้วเสร็จจะเกิดประโยชน์ด้านการท่องเที่ยวอย่างมหาศาลให้กับเกาะสมุยเนื่องจากในปัจจุบันเกาะสมุยมีเรือสำราญมาจอดเทียบท่าเพื่อท่องเที่ยวปีละกว่า 100 ลำแต่ละลำนำรายได้สู่เกาะสมุยประมาณ 1,500 ล้านบาทแต่ในภาพรวมสถานประกอบการโรงแรมที่พักยังสามารถรองรับได้อีกมากหากมีการเพิ่มจำนวนลำเรือการอำนวยความสะดวกในการขึ้นลงเมื่อเรือเทียบท่ารวดเร็วขึ้นรวมทั้งมีความเข้มงวดรัดกุมของการรักษาความปลอดภัยมากขึ้นด้วย
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th